เฮ้ยไปไหนนุ่น ครับก็วันนี้คุณยายเดินช้านะครับ ซึ่งจะ รู้สึกว่าจะปวดขาอยู่ข้างขวานะครับข้างหน้าครับ วันนี้คุณยายก็จะไปอาบน้ำอยู่นะครับ เดิน ลงเนินลงชันมาก็ ขาก็แป๊บ ดูเหมือนสะดุดสะดุดนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ดีกว่าวันก่อนนะครับ คุณยายนะครับ รู้สึกค่อยดีขึ้น นิดหน่อยนะครับ ขาคุณยายที่เจ็บก็ นี่ก็คุณยาย ก็ได้มี ช่วงเย็นช่วงเช้าตาก็เป่านะครับ ขาปวดนะครับนี่ช่วงเดินลงชันเงี้ย ครับ จะเหมือนอยู่ข้าขวานิดหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับเดินครับ ค่อยๆไปนะครับคุณยายนะครับ ไป ครับวันนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามคุณยายนะครับ ซึ่งคุณยายวันนี้ก็ ขายังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับก็รู้สึกว่าจะ ดีขึ้นนิดๆแล้วนะครับ เกือบจะปกตินะครับ คุณยายก็จะลงอาบน้ำนะครับ ครับวันนี้คุณยายอาบน้ำอยู่กินน้ำอยู่นะครับ ครับท่านแม่ๆท่านใดจะมีจิตศรัทธานะครับจะ มีความเมตตานะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับคุณยายวันนี้ก็จะอาบน้ำแล้วนะครับ กินน้ำเสร็จก็จะเอากินน้ำนะครับ ถอยลงถอยลงถอย นอนลง ถอย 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 นอนลงเร็ว นอนลง เจ็บลง เจ็บ เจ็บลงเร็ว นอน บึงไหม นอนลง ลง เจ็บลง ยาย เจ็บลงไหม นอนลงเร็ว เบิ้งนะ เบิ้ง เบิ้งนะ ถอยมา ครับ ก็วันนี้คุณยายก็ <coughs> ครับ วันนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะครับ ซึ่งคุณยายก็จะอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวพ่อควาญจะสาดน้ำให้ยาย ล้างให้ยายสะอาดสะอาด แล้วก็จะค่อยขึ้นกลับบ้านนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนมากนะครับ ครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ